บวบบบตุ่ตุใช้สูยเดก่อนโคกจีดเ้าใจแจ่ป้าทีฝ่าเงินหม่ลกไซผีฝ่ายืบลกไซขอให้ป้าอยู่ดีมีแห้งขอใค้ป้าอยู่ดีมีแห้งค้บริหจีนเพราะเขาครับ ดีพี่น้องเอฟซี FC ปลาลุงวัชกุสุขชนพ่อ,พอกำังกับซองสาบปนมาอีกเด้อเมื่อนี้กะทางสับุนได้จัดเบอร์เดย์ให้โชคไสพี่น้องเลยน้นน้อยหนึ่งดอกมีแต่ญาติพี่น้องเฮาเพราะว่าลูกอยากเป่าเค้กพี่น้องเลยทางสับุูนก็นเลยซื้อเค้กมาเนาะบอดี้มีอยังลายมากมายดอกเพราะเห็ดเหตุดเด็กน้อยมีมีกำลังใจสุกไส้อยากเป่าเค้กว่าสันเนาะ ก่อนเอินทางสมบูรณตั้งคอรภก็มอบขอบใจไปทางเอ้ยน้อยหลายๆเด้อเนาะที่ฝากเงินมาให้ไอ้ทางโชคใสขอบคุณขอบคุณห,หลายเด้อเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกบเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอ่ะพอดีครบหออพอดีเจ็ดปีเต็มโชคใสเนาะวันนี้เป็นวันที่เก้าเดือนมีนะ 2, 000, ายนพี่น้องเออวันที่เก้าเดือนมีนาปีสองพันส้าหานอพอดี ครบเจ็ดปีสกไซเกิดปี2018ส,สิบสไซเกิดเนาะพอดีครบเจ็ดปีเต็มกับ่อดีมีอย่างมากมายดอกสะบนซื้อกระปุ่นมาเฮ็ดพันกินนะ่นแหละเล็กๆน้อยๆพี่น้องเพราะว่า,อ,าอยาตีพี่น้องมาเป่าเต่ามาโฮมให้สกไซได้เป่าเค้กเนะาะจังใดสะบนกะ สิออกไปเบิ่งก่อนว่าทั้งลูกไซน์เนาะเพิ่นเฮ็ดที่ทางเนื้เฮือนสบุ่กับสีหกในเด้อพี่น้องเด้ออหกได้เฮือนสบุ่นะจังได้กระติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนี่ว่าเต้หาหัวครัวเขาถ้าขาวสามผ้าได้พี่น้องไอ้เมีปลาเผาสบายดีหัวครัวเลยนี่หัวคิดหัวกวมเนี่ยว่าได้ว่าเฮ็ดใหญ่เฮ็ดโตแล้วพี่น้องเอ้ยพา่ออย่งไนชักไรับพี่ลูกล่ะ เอ้านั่งลงกันเอ้าสบายดีปะลูกเหรอสวัสดีปะลุงไม่มีบ้านยังอืวันที่เก้าเป็นวัานยังอืเก,กิดโชคใช้เกิดโชคใช้อืมเป็นยังไงดีใจบ้างไ้มน,นี่ใจดีใจเอาว่ามันม่วนเลยใจตั้งใจเฮียนพี่ขน้นามาเบิ่งปาลุงพี่ หูเด้อเห็ดวันเกิดให้เลยเด้อคุพ่อบอกว่าใส่ใส่วามาใสุกชัยบอกไพนี่มามามา,มากินเค้กน้ำนะท่านไม่บอกเอา้าดีใจติบลุกวะเ,เจ็ดเจ็ดปีแล้วโุกชัยนะเน่เชียงไผ่นะออกไปเพิ่งไปพงกุนไอง,ม,องอไมูงโมคนมาเลยนะซานี่แหละพี่น้องเอ้ยความกินความอ,อ,อยู่เหยตีพี่นอ้อง เด้อพี่เดียเ๋ย,ยวแป้งออกเล่นน้ำมูถ่าลยเด้อเด้ดอทางลุกชาย่อยมันนี่เป็นวันที่เก้ามีนาผูท้ที่โชคชัยครบเจ็ดปีจะบุญประหยัดไทยให้พี่น้องเบิงดอกเฮื้นหกี่น <c oughs> อยเงนี้เฮื้นแล้วคือ่แล้วเนาะเงินพอมันก็ได้้แต่ซ้ำนี่นี่ก็เป็นเฮ็ดอันเสียออกให้โชคชัยเป็นองเอ้ À, đây đây. là to you, to you. hát ấy hát to you, birthday, to you. Happy, birthday to you. Happy birthday to you. เบ๊บโอ้บปอยปโอยป้าบเอเอาถ้วยจานมาบันนี่้ให้ได้ง่ายตัดเค้กอโอ้เจ้าของเพิ่อรลดปุ๊บเอาเอาเอาบันนี่เอาได้บอเอเอเอ้าเอ้าเอาออกใส้ถ้วยมา เอาถ้วยมาปาดบาานี่นี่ตีกัวขุด้ชยผายนะผูกทั้งพอเพื่อนผายม่นานี่ัวบได้ลาพี่น้องมีแต่ลูกลานน้ำกไก่ฮแจ็คกันนะมา้ป้าผู้แจ็กเอางุ้นให้โชคใช่ผูกรับใจเด้อเอาแฮปปี้บเด y ์นอาตัดนะอือเอาอาจารย์คาวเด้อตัดไหเด้อ อันนี้ไม่พูดได้ผ่ายพันแล้วอ้าวอาขอมกกบใจไ้าให้ป้าผูกแขนให้เนี่เจาะใช่ เอาตัดตัดให้โชคใช่สิได้ได้ได้ตัดตัดตัดเทือแล้วสั้นป้าผู้พ่น้องหากมาแล้วแล้วกำลังตัดเขามาขิ้นคือให้ของโบราณถิ่มอออยู่ใช่ชาวอบรอนนะ เอาเอาไเถอาปจับนี uh, ่นะนี่้แค่นี่นานบมืออันนี้โชคนมือเนีลูกให้พ่อกินเบ้เบิงเใสโอ้มีแต่ผู้เป็นชับอย่เนาะอ้อกนอันนี้แเกชาตุอันนี้ลูกชาตุนี่เอาเลย บักคับู้คบโอ้ยผู้ตัดเค้กกับม้วตั้งให้น้องูเยเจ้ยตั้งให้เาโชคชัยให้ให้ให้เจ้าความกินกันเอากินไกด้นาัเนาเอามันยืนใชู่้ถยนี่ก็ใช่มันยืนเดเงินบาทหาดึไมหา้อยนี่หาร้อยไนกมือนกมือแหละขอบใจ

ไอ้เทวนเอ้ยให้น้องทวนกันใช้เจ๊กจับเขามาเผียมกินนวดบวพิษบวพิษดอกใช้ไม่เท่านะเจ๊กม่อกันนะออกนั่งม่คิดเท่าเลย มาอีกชาติเอาลูกบดแล้วไม่เด้อไปอยู่ทั้งคุณใช้ไพ่ยังมาทันได้เอาลูกนั่งรถนาไหนๆอย่างนี้มานั่งที่น้ำมานั่งใกล้จะเจ๊ทีนักว่าพี่ใช้หมอคินอะไรวะเอาเอาหมอคินตึงได้เลยพี่นั่งรถมาลุกหากระบดชั้นหนึ่ง สามสั้นเลยอาบอัชิเรียชั้นี่เอ้าไห้พ่อเลียโปรูตงนาเอ้่อลกินอยู่นอกงั้นสบายยแม่จานเบิดอร์บบเบรล คนถอดชัจันก็ได้ลอดบาได้จังหวะไาใช่บังถั่วอ่ะก็ได้หลอดอัดไม่ใ่ต้เนไว้กอนชวนกระชายนถวยเมื่อไหร่ถวยมืไหร่ตนใช้เวน้อนเฮ้ยเฮ้ยไปเอาถวอกเน่ยเฮ้ยเอาเติงซิมบัดแล่ไม่ได้เจ้งเ็ดเราะว่ลยัปนี้วใคอยากไดุ้้งนะ

อาเตห้นเก้นักินกี้นากินข่าก่อนเด้อกเดหมนพี่ขนมเีข่าก่อนพักก่อนก็ถาถ่วยก่อนเรียบใช่ลูกใชเดอเทักแน่อ่าว่านะมอมอก้อยยังบอมาบ่เก่งแล้วบน้จานคือบ่าอีกก้อยยังบอมาก้อยนี่ โคใส่กับบัวหาอยบ่ฮหูบ่โค้ใส่ติเว้นพู้นเออยู่ว่าบอกเด้อชุมมันนั่นหรอวะาอ้าวบ่ออยู่อาเฮ้ยไปท่านผู้นกบ่เขาอันนี้แบ่งแนวะกินนอผู้กนไแจเบดอะไรหำอ้าอาวอาไปทนซยวินด้วยอาทานวนินยะ

พันขอบุญฮู้อะไรมามา,มาอ,ออกมาสองผ้าก่อนทิปเข่าดิทิปเข่าดิเฮ้กินเลยไผ่มาน้ำลังกับเบิร์ดและมาเด็กเนาะพี่พี่ เอาเอาเข้ามากินมาบานีเข้ามาป้าเออเบิ่งไงเอาเบิ่งเอากินเผือกินเอาาเข่าผู้เอาเอาความมุกควาพใจบ้านี้ ไม่เไกินกินกินเอ้ากินกินของมันเนี่ยทิปเข่ากะมีแชบอยู่บ้าผู้แชปมาเช็คแชบอยู่บ้านี่มาพี่กันมาพี่กันมาพี่กันได้จากเอา โอ้ยนี่นี่มานี่ตัวนี่แห้งลายนี่บ้งนี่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 นีเอามาจับกล้องให้หน่อยเอาเข้าวหนึ่งนี่นี่โชคชัยโชคชัยนังลุงอ๋อนังลายตัวนึงนังลง นังน้องเอออานังน้องกันนังน้องนังดีดีนังดีดีเบิ่งกล้องพี่เอาอันนี้เป็นเด้อใรจำนี่อันนั่งสองสามส ให้ชคชัยนับโนมือกัมัขอบใจเด้อขอบใจเด้อเอาแขงเข่าจุดดีนับปะเออนับเบื้งมีจากใบนี่นับจุดดีนับจุดดีนับเทือละใบโอ้อ้าวขอบมขอบใจเด้อนับลูก

เม่ชิหายชคชัยขอใจเม่ป้านี่แจ้งีบอเอาอ่านั่งจบดีอันนี้เป็นเงินเม่ป้าเดทีโชคชัยจำได้ว่าเรามาเงินชกชันะจำได้ปลาน้อยเด้อชิบใบนี่นึงนี่เอานกมือเอาไหมเดื่อเม่ชิบอกเด้อาทิโทบอกเนาอกบ่ทังนกมือนกมือ นอมขอบใจเด้อแม่ป้าขอบใจเด้อแม่ป้าที่ฝากเงินใหม่สก๊ายพี่ฝากจีบใหม่สก๊ายไข่ป้าอยู่ดีมีแห้งโปรไข่ป้าอยู่ดีมีแห้งโปรเจ็บจะได้โปรเจ็บจะได้โปรไข่อย่ามีโปรไข่อย่ามีป้าอายุมันแต่เว้นนะโทรใส่ก่อนป้าให้ป้าอายุมันขวัญยืนเด้อว่าไรคะขอบใจเดี๋ยวลาให้ป้า อยู่ด <employ ment. S 1> ีไม่แห้งร่ำรวยซะดีใจบ่ได้เงินหลาโชคชัยเสียเอาไปซื้ออยังเงินหลาโชคชัยเสียเอาไปซื้ออยังเฮ้เก็บไว้เก็บไว้ซื้ออยังใบตบ๊กเก็ตซื้ออย่งไหมฮะ้ยเอาฟูบึงก้องโข โชกชายดีใจบ่ดีใจปานยปาโนยโชกชายเด้อขอบคุณขอบคุขอบคุณขอบไุณขอ้เุณขอบคุณขอบคุไปไบคุณขอบคุณบาทนี้บด้เอาไุ้กอบปุ่ขอบคุณาอบคุณอบคุณบคุาขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบคยณขาบคุณอบคุกขอบคขอบคุณอบคุณขอบคุณขีบคุณขอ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 บคอบคุณขอ่คุณอบคอบอบขอบคุนอบขาบคุณมอบคุบมุณอบอบบาทนึงบ นี่เป็นเงินทางเงยน้อยเป็นยาลูเป็นเสี้ยนี่ทางสมุนกับบุญยได้ขอบผมมอบขอบใจทั้งเงยน้อยครับพอพอแรกเอาว่าดีนะที่ดวงตาส่บูรณแล้วก็ฝากเงินมาให้ทางสุกใสขอให้เอื้อยแคขอเพื่อขอเอื้อยอยู่ดีนีเหตุปักกระปงหมูวกมุกจะได้สื่อปัสจะโลไฟไข่เก็บไปหรือเปล่าเลยอาซาทุบันขอบใจเด้อแม่ป้าพ่อลุง เจ้าใจดื้อแม่ป้าพอดื้อฮะแม่นี่เป็นเมื่อนี่เป็นวันวันวันเดย์โคมโชคชัยวันเกิดโชคชัยได้จักปีแล้วเจ็ดปีตั้งใจเฮียนหนังสือเก่งๆเด้อไปเด้อเอาเอาเงินไปเมียนอยเฮ็ดมันสิเฮียเอาโชคชัยเอาไปเมียนก่อนไปโชคชัยเอาเมียนเด้ออย่าเเาวเอาไปเมียนก็แน่จังไซเอ้โอ้ยจัดเลยนนี้เอาเอาไปไปกิน มันมือี่พี่ใส่มาพ่ล่าแซ่บก้อยฮะก้อยปาดแ้กมะไหลาเนี่ย่้ากินมเป็นี้อยนะบ่เอาย่องไกม่อี่าเนี้ยแม่ผาหนึ่งนะเฮ็ดยังกันนะเอาเอากินก่อนแซ่บอยู่้กินผู้กินน้ำมัอยู่บ้าผู้นะบ่เออ ใช้ก้อยกินยั้งต <Yeah. S 1> ัวน่ะแ uh. yeah. oh. ังพี่โอ้ใช้อยู่ใช้เลยผู้ทั้งหมอทวนกาติดกาเธอเล้อเยอะเนยมันจะมาบ่างนะครับเอ้าโอ้เชมบ้างโอ้เชน้อเบิ่งหาตั้งมานั่งกัน กินกันจะครับมาเด้อพี่น้องเลยมากินน้ำกันเด้อแกักได้จากแช่ว่แช่อิ่มอิ่มกินกันนั่งตังได้เหาน้องทวนกินยังโดกนะกินกินเป็นไข่เราติดอะเพาคุยอะน้องทวน อืณกินองไม่เข่าครับือกให้ินตองกิเพราะเข่าครับเมกินเพรเขาคับีหลวก็ทำหนึ่งกินได้จะกินยาเแ่บแซมอกินบอกใช่กินก่อนมือกล้องต้องเมากินเน้อกินเพื่อเด้อกินำลังเพื่อแ้นะกมเด้อมด่วนมท้ทัคนทังรกิน ขนมแน่นํากระตกคือบอเก็บมาให้เด็กน้อยกินหืมควนะเบินทางเขาขาอีีบพ่อจีบพ่อหอมปากหอมคอดิเข่าเหอเ็นลยนะวาน้เดือ่ลาไเลสิน้ำรของหอมกซึหาซึหเลย ล่างโยติงลางขักอลเฮยเงา้ามดท้องข้ามมาติดเห็นแมงบุไม่กินัไม่กกิดแชกจะมาแจ็อขมกขอบใจแล้วทุกคนเนาะที่มามาเนี่ยขอบใจลายๆ ของดีมีหน่อยกินเพื่อนกินลายวันเชียนคัดท้องนอนคืนนะฮู้อ่าขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเลยนะคลิปนี้กะกะตีพี่น้องมากกะซ้ำนี่แล้วซ้ำแถวห่วงผ้ากินปลาห่วงถ้วยกันกะซ้ำนี่แหละเนาะจังไดกาคลิปนี้สมุนกับสิครอจบก่อนนะขอบมุกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งมาชม แจะห้กำลังใจสบุนไปแล้วพี่น้องสั้นไดดี